You ruined me in a beautiful way. I can't pretend no more, nothing can stay the same. You ruined me in a beautiful way. You ruined me in a beautiful way.
วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ Prism นะคะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าได้มาบอกเล่าประสบการณ์ในรูปแบบต่างๆที่แตกต่างออกไปในอีกหลายมุมมองและอย่างหนึงคือได้ถ่ายรูปสวยๆกับพี่ติ๋มนี่คือประทับใจมากถือว่าได้เป็นผลงานที่เราภูมิใจอีกหนึ่งผลงานเลยค่ะ
I want you to undo me.
ดีใจมากที่ได้กลับมาเจอพี่ติ๋มอีกรอบเพราะว่าเคยทำงานกันเมื่อ10 ปีก่อนซึ่งพี่เขาลืมจะไปแล้วค่ะแต่ว่าจะจำพี่เขาได้แล้วก็สไตล์การทำงานที่ยังมืออาชีพเหมือนเดิมแล้วก็ดีใจมากที่แบบรูปสวยสุดๆเลยค่ะ
Take me apart.
วันนี้ถ่ายในคอนเซ็ปต์ของพี่ปูอัญชลีก็ซึ่งเป็นไอดอลของเจ๊อีกคนนึงด้วยก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้ถ่ายทอดในรูปแบบนั้น ขอฝากแฟนๆทุกคนนะคะหนังสือ Prism เล่มนี้นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะมีอะไรที่นอกจากภาพสวยบทความดีๆคุณจะได้เปิดมุมมองอีกหลายๆเรื่องเลยค่ะ